คำที่บรรยายร้อยเรื่องราววันดีๆคำที่บรรยายร้อยเรื่องราว ร้อยเรื่องราว ร้อยเรื่องราววันดีๆที่ดีที่เรามี กันและกัน กันและกันโว้โว้ เฮ้ยมึนหัวไว้ สองรอบ
ก็นั่นแหละก็ปึ๊บแล้วก็ค่อยปึ๊บอีกทีหนึ่ง ก็เรียนมาอยู่
ว้าย ฝึกแล้วมันมึนไง ทำไมไม่สวยอ่ะมันตลก
สวยอยู่
มันตลกอ่ะเดี๋ยว
ก็ตลกตัวเองอ่ะ
หน้าตรง อืม ฉัน ฉันก็ไม่รู้ ฉันก็ไม่รู้ ฉันก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ที่จะได้พูดคำเหล่านั้น คำที่บรรยายร้อยเรื่องราววันดีๆที่เรามี
ยืดตัวเลยดิ
กันและกัน พัน
วิงเวียนศีรษะ
เฮ้ยลืมท่านี้ พูด คำเหล่านั้น ไม่ใช่
อืม เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ล้มล้มล้ม ทำลง โอ้ยปวดฉี่
ฉันก็ไม่รู้ ฉัน ฉันก็ ฉันก็รู้ ฉันก็ไม่รู้ ฉันก็ไม่รู้ ฉันก็ไม่รู้ว่ามัน รัก ฉันก็ไม่รู้ว่า รัก ฉันก็ ฉันก็ไม่รู้ว่า ฉันก็ไม่รู้ว่าเมื่อไร ฉันจะได้พูดคำเหล่านั้น คำที่ คำที่บรรยาย คำที่บรรยาย คำที่บรรยายร้อย คำที่บรรยายร้อยเรื่อง ร้อยเรื่องร้อยเรื่องเรา ร้อยเรื่องเรา ฉันก็ไม่รู้ว่า ฉันก็ไม่รู้ ฉันก็ไม่รู้ว่าเมื่อไร ฉันจะได้พูดคำ ได้พูดคำเหล่านั้น คำที่ คำที่บรรยายร้อยเรื่องเรา คำที่บรรยายร้อยเรื่องเรา ฮะ พี่เคไม่เต้นอยู่แล้ว
อืม
ถึงที่จะได้พูดคำเหล่านั้น คำที่
พี่เคเน้น acting แน่เลยอ่ะ
คำที่บรรยายร้อยเรื่อง ร้อยเรื่องราววันดีๆ
โอ้ย
กันและกั
ปล่อยให้เธอไม่สบายจะปล่อยให้เธอต้องตัวร้อน
น
ให้เดือดร้อนคนเดียวได้ยังไง บาร่าไปนั่ง beatbox อยู่นอกห้องอยู่
ฮะ
เดี๋ยวเขาก็รู้พอดี
อะไรนะ
บาร่า
ทำไม
ไปนั่ง beatbox อยู่ห้องโถง
ไม่บอกอ่ะ
บอกแล้ว
เน็ตเน็ต โอเคไหมถ้าหมุนอย่างนี้ดูนะ
อืม
ตลกไหม
ไม่ เอาอีกรอบดิ
โอ้ย
มันเร็วไปว่ะ
ไม่มันนี้มันคือรอบที่สองไงล่างอย่างนี้ รอบแรกปึ๊บลากโอ้
มันจะเซอะดิ
เอ้ยมึนเว้ย
ไทยไม่เอารอบเดียวแล้วก็แอคท่า โป๊ะ เออให้ลงจังหวะไม่ก็แบบ ไม่ก็แค่แบบสะบัดหน้าปึกโป๊ะอะไรเงี้ยให้เอาเข้าจังหวะ
ฉันก็ไม่รู้ ฉันก็ไม่รู้ ฉันก็ไม่รู้
เออมาซ้อมไอ้นี่เดี๋ยวเขาเดินผ่านไปผ่านมาเขาได้ยินหมด
ฉันก็ไม่รู้ เมื่อไร ที่จะได้พูดคำเหล่านั้น คำ คำที่บรรยายร้อยเรื่องราววันดีๆที่เรามี กันและกัน โอ้ โอ้โอ้ โอ้ยมึง
ห้าบาทอุบาท
แอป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  แอปแอปแอป ฉันก็ไม่รู้ว่าเมื่อไร ฉันจะได้พูดคำเหล่านั้น คำที่บรรยายร้อยเรื่องราววันดีๆที่เรามี กันและกัน
อะไรวะ
โอ้ยร้อนเว้ย
บาร่าเอาขาออกด้วยดิ ปักปักอ่ะ เออให้มันเห็นชัด แยกขาเอออย่าหนีบขามันจะไม่เห็นปัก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 
ไม่ให้มันตัว
แล้วก้มหน้า อืม
เขาบอกว่าผมคนซับซ้อนคนกว่าคนนั้นคนอื่นคนไหนใจของผมทำด้วยอะไรทำไมไม่มีน้ำตาบอกอีกว่า
อะไรอ่ะ
มันเข้มแข็งกว่าคน
อัดไว้ฟัง
ใครเล่น พี่ซันเหรอ เล่นเอง ทำไมรู้คอร์ดอ่ะ
ก็เอามา ไอ ที่เขาอัดให้อ่ะ
ทิ้งกันเลิกกันผมยอมรับว่าใจหายมันไปไกลแค่นั้นเองไม่ได้
ใครกีตาร์ให้อ่ะ
มากไหมเธอผมไม่ร้องไห้ เธอผิดมากไหม
เสียงใครวะ
ก็เสียงไว้ไง
ฟังของผู้หญิงมัน มันเปลี่ยนคำเยอะไงจำไม่ได้ กว่าคนคนนั้นคนอื่นรู้ไหมเดี๋ยวสุดคนที่ยัง เราเราจะเพื่อนเก่าเพลงเศร้าเหงาเวลาไม่มีใครตอนนั้นคุณก็หวั่นไหวลงหัวร้องไห้ เลิกกันผมยอมรับว่าใจหายแต่มันไม่แค่นั้น ยังมีชีวิตสบายจะผิดมากไหมถ้าผมไม่ร้องไห้
จะผิดมากไหมถ้าผมไม่แค่
ที่ไม่ได้ร้องไม่เป็นอะไรไม่ใช่เพราะผมไม่ยอมพ่ายแพ้แต่เป็นคุณนั่นแหละคุณนั่นแหละคุณ
อย่าก้มหน้า
นั่นแหละที่ไร้ค่า
ฟัก ฟัก
เขาบอกว่าผมเป็นคนซับซ้อน
ปึ๊กปึ๊กอะไรเนี่ย
เก่งไว้เฉย
อืมอะไร
เขาบอกว่าผมเป็นคนซับซ้อนเกินกว่าคนนั้นคนอื่นคนไหนจิตใจของผมทำด้วยอะไรทำไมไม่มีน้ำตาแต่ตัวของผมเข้มแข็งเกินกว่าคนคนนั้นโอ๊ย
มันไม่ชาร์จมันต้องมีกล้าม
วะ เขาบอกว่าผมเป็นคนแคบซับซ้อนเกินกว่าคนนั้นคนอื่นคนไหนจิตใจของผมทำด้วยอะไรทำไมไม่มี
ทำงี้โคตรเจ็บมือเลยอะ
ต้องทำอย่างเงี้ย
น้ำตา
ชกจริงๆนะ
บอก
เจ็บมืออะ
ผมเป็นคนเข้มแข็งกว่า
อ๋อชก
มัน
คน
เจ็บเหรอ
เลือดมันเลือดมันริบขึ้นมาอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
เขาคนธรรมดา แต่ตัวของผมไม่เคยคิดว่าเป็นอย่างนั้น
อ๋ออ๋อเออเออ
ทำอะไรอีกแล้วตรงนี้ไม่แต่ไม่เห็นหรอ นานอ่ะ
ฮะ จะผิดมากไหมถ้าผมไม่ร้องไห้ ที่ไม่ได้ร้องไม่เป็นอะไรไม่ใช่เพราะผมไม่ยอมพ่ายแพ
พูดมัน้ พูดแม่งตลกดีวะ พูดอะไรวะเนี่ย
นักมวย ชก บารมีสีรุ่งเรือง
มันมีสีรุ่งเรือง
ส่งเข้าประกวดโดย
และตัวของผมไม่ได้เข้มแข็งกว่าใครคนไหนคนอื่นรู้ไหม
สำนักลิขิตฟ้า
ตอนลาจากเพื่อนเก่าเพลงเศร้าเหงาเวลาไม่มีใครตอนนั้นผมก็หวั่นไหวจนต้องร้องไห้ จะผิดมากไหมถ้าผมไม่ร้องไห
มาล่าเอาปากเอาปากเท้าเข้ามาอีก
้
เอาความกว้างเท่าเดิมแต่เอาปลายเท้าเข้ามาเออ
ที่ไม่ได้ร้องไม่เป็นอะไร
อืม
แต่เป็นคุณนั่นแหละ
แต่เป็นเธอนั่นแหละเธอนั่นแหละ
คุณนั่นแหละที่ไร้ค่า เขาบอกว่าผมเป็นคนซับซ้อนเกินกว่าคนนั้นคนอื่นคนไหนจิตใจของผมทำด้วยอะไรทำไมไม่มีน้ำตาบอกอีกว่าผมนี่มันเข้มแข็งกว่าคนอื่นเขาคนธรรมดาแต่ตัวของผมไม่เคยคิดว่าเป็นอย่างนั้น ก็ และตัวของผมไม่ได้เข้มแข็ง และ และตัวของผมไม่ได้เข้มแข็งกว่าใครคนไหนคนอื่นรู้ไหม
เฮ้ย
ตอนลาจากเพื่อนเก่าเพลงเศร้าเหงาเวลาไม่มีใคร ตอนนั้นผมก็หวั่นไหวจนต้องร้องไห้ จะผิดมากไหมถ้าผมไม่ร้องไห้
ลายเสื้อสวยมากเลยอ่ะประทับใจมาก
อะไรนะ
ลายเสื้อสวย
เสื้อ
อืม
สีขาวสวย
ใช่ก็สวยทั้งสองอ่ะ
ไม่เคยฝึกเพลงนี้เลยน่าดู
อืม
ฉันก็
ว้าว
อ้าวโต อ้าวเกือบขาด ตายตายตาย อะไรยังไง เธอไม่สบาย
Oh yeah, yeah, yeah.
จะปล่อยเธอไม่สบาย ก็ครูให้ทำอย่างเงี้ย
ไม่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 
หืม
ไม่ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฉันก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร
ไม่ใช่ไม่ใช่ไงวะ ปั่นจักรยานมาตอนแรก
ฉันจะได้พูดคำเหล่านั้
ลองตีก่อนลองตีก่อน
นคำที่บรรยายร้อยเรื่องราววันดีๆที่เรามี
ตั้ง ตั้งนั่ง ตั้งนั่ง ตั้งนั่งตั้งนั่งตั้งเออจักรยาน
กันนะ
ตั้งน้องตั้งน้องตั้งน้อง ปวดฉี่แล้วอ่ะโอ้
ให้เธอได้ยิน
จะปล่อยเธอไม่สบายจะปล่อยเธอต้องตัวร้อนให้เดือดให้เอา
คำเหล่านั้น ให้ได้ฟังคำยืนยันว่านี่คือใจของฉันที่ให้เธอ เธอไม่รักไหน
คนเดียวได้ยังไง อากาศมันหนาวขนาดนั้นจะเปิดข้างในจะมีฉันมีเธอและฝันด้วยอุณหภูมิที่ผ่อนคลาย
ว่าเธอ เท่านั้น รักเธอแต่เรามีเวลาเพียงแค่นี้ อาจไม่พอให้พูดอะไรให้โดนใจของเธอ หากเธอ ไม่มีเวลาที่อยู่กันนานๆอยากจะบอกสั้นๆว่าฉันนั้นรักเธอ
จะปล่อยเธอไม่สบายจะปล่อยเธอต้องตัวร้อนให้เดือด
ฉันนั้นรักเธอ
อายว่ะ หนาวขนาดนั้นจะอุ่นแค่ไหนจะมีฉันมีเธอและฝันด้วยอุณหภูมิที่ผ่อนคลาย ให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมนอนหลับได้ไหมนอน เป็นไงถ้านอนตักเป็นไง
เจ๋งเจ๋ง
นอนตัก ฉันอยากให้พัก ให้พักอะไรวะให้พักเนี่ยท่าเนี้ยโคตรหาเลยให้พักสักผ่อน
สักคอน ไหน
คุณนุ้ยคุณนุ้ยบอกอย่างนี้ นอนที่กับฉันถ้าชุดเพื่อรุงพลัง มันไม่รังเกียจฉันไม่นวดไหลใช่ไหมเจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมที่ป่วยก็คงเลยหายดี ที่เหนื่อยก็คงหายดี อ๋อ
ฉันก็ไม่รู้ว่าเมื่อไร ที่เธอได้พูดคำเหล่านั้น คำที่บรรยาย คำที่ คำที่บรรยายร้อยเรื่องราววันดีๆที่เรามี ร้อยเรื่องราววันดีๆดีๆที่เรามี กันและกันโว้โว้ โว้โว้ เฮ้ย
ให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหม ตอนหลับได้ไหมนอนตักฉันไหมฉันอยากให้พักสักผ่อนได้ไหมให้เธอได้พักหลับเพลินไปกับฉัน นวดไหล่ให้ไหม เจอได้กัน ใช่ไหมจะเหนื่อยก็คงหายดี จะเหนื่อยก็คงหายดี ให้ฉันได้ดูแลเธอ ได้ไหมให้ฉันได้ทำตามใจ
ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ มีแต่เธอที่แสนดีโอ้ยพี่พี่เคร้อง ตอนนี้สวยได้แล้ว ไหน ตึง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 
มีสวยเหรอ
ยังยังยัง
มั่นใจไหม
ไม่ไม่ใช่ท่อนนี้ท่อนท่อนดนตรี เดี๋ยวจะสวยแล้ว ได้ไหมหลับได้ไหมนอนตักฉันไหมฉันอยากให้พักสักผ่อนเลยพี่เคร้อง ในแค่ฉัน เอาชุดพรุงพรังได้ไหมรังเกียจฉันไหมนวดไหลให้ไหม
เรียนห้องไหนดี คงมาเรียนห้องไหน